มารับชมเรื่องราวของพลายงาทองต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ในคราวที่แล้วที่พลายงาทองเดินมุ่งหน้าไปที่เขาเขียวเพื่อไปพบกับแม่บุษบานะครับ และได้เข้าโขงไปแล้ว นี่กำลังเดินทางไปครับ และสุดท้ายก็ได้เข้าโขงแม่บุษบาที่บริเวณทุ่งเขาเขียวนะครับ นี่คือบริเวณทุ่งเขาเขียวครับ ในคลิปนี้มารับชมเหตุการณ์ต่อเนื่องนะครับ นี่ครับเป็นเหตุการณ์ในช่วงเวลาเย็นของวันรุ่งขึ้นนะครับ คือวันนี้นะครับ แม่ด้วนและเวหาได้ปรากฏตัวที่บริเวณจุดที่เรียกว่าโดงยางนะครับ นี่ก็มีพี่เลี้ยงนะครับ คอยดูแล ไม่ใช่ไพรินนะครับ ไพรินก็คนละตัวแต่ว่าแม่ด้วนเลือกมานี่กล้าแกร่งมากครับ สมกับเป็นพี่เลี้ยงเวหาที่จะได้อุปนิสัยได้เรียนรู้ต่างๆ จากพี่เลี้ยงตัวนี้แหละครับ นี่เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับ ร่วม สิบเจ็ดนาฬิกา แม่ด้วนยืนแบบนี้นานมากเลยนะครับ ไม่ขยับนะครับ นี่แอดมินตัดมาตั้งหลายนาทีนะครับ เพราะยืนนานมากนะครับ ถ่ายประมาณ สองสาม คลิป คลิปละประมาณ สาม นาทีน่าจะได้ ยืนอยู่แบบนี้ครับ จากนั้นก็ค่อยๆขยับตัวครับ ทีแรกก็นึกว่าจะเดินมุ่งหน้ามาทางแอดมินนะครับ แต่หันกลับไปเดินมุ่งหน้าไปที่โป่งอาจารย์แมวครับ น้องเวหาก็เดินตามแม่ด้วนนะครับ แล้วก็พี่เลี้ยงก็เดินปิดหลังครับ ไกลมากเลยครับ นี่เป็นกล้องซูม สังเกตดูพี่เลี้ยงของเวหาครับ คอยระวังภัยตลอดเวลานะครับ แม่ด้วนก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เวหาเดินตรงกลาง เดินมุ่งหน้าไปที่โป่งอาจารย์แมวนะครับ แอดมินก็เคยนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับโป่งอาจารย์แมวนี่เป็นจุดที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็มีสายน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ก็จะมีแอ่งน้ำที่ช้างป่านะครับ จะได้ดื่มกินกันนะครับ ทำให้จุดนั้นเป็นจุดที่ช้างต่างๆ มักจะหากินอยู่บริเวณนั้นนะครับ และก็เชื่อมต่อลงไปก็จะมีแนวเขาที่ติดต่อไปยังนครนายก ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ช้างพายทั้งหลายเช่นพลายงาทองนะครับ ก็จะเดินผ่านเส้นทางนั้นนะครับ ตัดขึ้นมา บางคนก็ถามว่าเส้นทางไกลทำไมถึงไปไปมามาได้ระหว่างเขื่อนขุนด่านปราการชลกับเขาใหญ่ครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้เส้นทางเส้นนั้นนะครับ แต่เวลาขับรถนี่เป็นเส้นทางที่อ้อมนะครับ เวลามีอันตรายนะครับ พี่เลี้ยงก็จะเดินนำหน้านี่ครับ ส่วนน้องเวหาก็ดูแข็งแรงและโตขึ้นมาก นี่เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
รับ